ก็หยุดสถิติความสดชื่นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่พาทุกคนสดชื่นกันมาแบบหลายวันติดเมื่อวานนี้ผลงานหน้าช่องก็ไม่มาตามฟอร์มนะครับกอบกราบขออภัยด้วยแล้วกันของมันโดนกันได้นะครับเดี๋ยววันนี้มาแก้มือให้ใหม่ครับวันนี้เนี่ยคัดบอลรักคัดบอลชอบมาฝากทุกคนเหมือนเดิมครับจะเป็นลีกไหนคู่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังเนี่ยขอฝากครอบครัวเราด้วยละกันนะครับใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องเนี่ยตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยนะครับปัดขวาครับแล้วอ่านคำบรรยายใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยจะมีคำบรรยายอยู่นะนะครับผมพิมพ์นะครับรายละเอียดไว้ที่นั่นแบบชัดเจนอยู่แล้วนะครับหากไม่เข้าใจตรงไหนหรืออสงสัยตรงไหนเนี่ยเพิ่มเพื่อนครับและส่งข้อความมาถามกันก็ได้นะครับทุกคนเนาะในครอบครัวของเราเนี่ยเป็นครอบครัวที่ใหญ่ครับมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากมายหลายพันคนครับคอยพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลนะครับไปคิดวิเคราะห์คนเดียวเนี่ยบางทีคุณอาจจะเดินหลงทางก็ได้นะครับในครอบครัวของเราก็มีทีมงานบอลคุณภาพและก็อินฟูบอลชั้นนำระดับประเทศได้คอยคัดสรรแนวทางฟุตบอลไว้ให้ทุกคนอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นลีกเล็กลีกใหญ่มีที่นี่ที่เดียวนะครับรับจบทุกศึกทุกสายนะครับทุกคนเนาะลองเปิดใจเข้ามาสัมผัสกันดูนะครับทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยละกันนะครับเลกาเนสครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของคิโรนาครับคู่นี้เปรียบเทียบกันแล้วครับเกรดบอลไม่ได้ห่างต่างจากกันเลยนะครับเพราะว่าเป็นทีมที่อยู่ท้ายตารางเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ครับมาเปรียบเทียบในเรื่องของแรงจูงใจเปรียบเทียบในเรื่องของการเข้าทำเปรียบเทียบในเรื่องของนะครับการผลิตสกอร์เนี่ยมองดูแล้วครับเป็นทางฝั่งของทีมเยือนอย่างคิโรนาที่น่าสนใจมากกว่านะครับและในเรื่องของ เอช ดี เค วันนี้ที่เปิดมานะครับให้ทางฝั่งของคิโรนาได้เปรียบนะครับและก็มีการไหลขึ้นนะครับมองดูแล้วนะครับในเรื่องของ เอช ดี เค วันนี้เนี่ยก็น่าจับต้องทางฝั่งของทีมเยือนอย่างคิโรนามากเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างคิโรนาดีกว่าครับวันนี้พวกเขาอาจจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราก็ได้อ่ะและไปต่อกันที่คู่ที่สองเลยนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของราโยบาเยกาโนนะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าความได้เปรียบเนี่ยตกไปอยู่ทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าแอตเลติโกมาดริดเนี่ยฟอร์มในช่วงหลังๆของพวกเขาเนี่ย drop ลงไปนะครับไม่เหมือนตอนต้นฤดูกาลเนาะวันนี้มาเจอกับทางฝั่งของราโยบาเยกาโนครับซึ่งเป็นทีมนะครับที่ต้องบอกว่าเจอกับทีมใหญ่ๆเนี่ยพวกเขาเนี่ยมักจะเล่นได้แบบสูสีนะครับในเรื่องของ เอช ดี เค นะครับวันนี้มองดูแล้วก็เปิดมาไม่ได้แปลกอะไรนะครับแต่มันดูไม่น่าสนใจเอาซะเลยนะครับ วันนี้ครับผมเลยขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างราโยบาเยกาโนดีกว่านะครับเชื่อว่าวันนี้พวกเขาจะบุกมาเยือนและก็ยันไหวครับหรืออาจจะสร้างเซอร์ไพรส์นะครับอาจจะมีการเก็บชัยชนะเหนือทางฝั่งของเจ้าบ้านก็เป็นไปได้นะครับวันนี้นะครับหินวินนิ่งขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างราโยบาเยกาโนครับไปกันต่อที่คู่ที่สามคู่สุดท้ายนะครับเรอัลเบติสครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของเรอัลบายาโดริดนะครับคู่นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของทีมเยือนนะครับตกชั้นตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็น่าจะมาเล่นแบบปล่อยจอยนะครับซึ่งทางฝั่งของเรอัลเบติสเองนี่ครับผลงานที่ผ่านมาของพวกเขาเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีทีเดียวนะครับวันนี้ในเรื่องของโจทย์นะครับแอบมองว่าเปิดแรงสักหน่อยแต่เปิดแรงแบบนี้นะครับอย่าไปขัดอย่าไปสวนนะครับขัดสวนวันนี้นี่ตีมือแตกเลยนะนะครับเลือกเชียร์ทางฝั่งของเจ้าบ้านจะดีกว่านะครับลูกแรกมาไวเชื่อว่ามีไหลอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าทางฝั่งของทีมเยือนเนี่ยน่าจะแบบว่าคือความมั่นใจมันหมดลงไปอ่ะทุกคนนะครับบอลมันเป็นบอลตกชั้นไปแล้วอ่ะนะครับมาเล่นมาเล่นก็เล่นแค่รอให้มันจบฤดูกาลไปนะครับแล้วก็ค่อยไปเริ่มต้นในฤดูกาลใหม่เนาะวันนี้นะครับซึ่งมองหลายๆมุมแล้วก็ไปลองทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเบติสในทุกๆมุมนะครับเนาะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสามตัวที่วางไว้ให้เอาไปแยกเน้นจัดหนักถูกอกถูกใจไหมครับถ้าถูกอกถูกใจขอแล้วกันนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ในคลิปนี้ให้กับหินวินนิ่งหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะคือบอกตรงๆเลยนะครับแนวทางที่คัดมาให้เนี่ยชอบจัดขัดสวนกันได้ตลอดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ